เอาละครับนี่ก็คือคนที่ชื่นชอบนะครับเป็นครอบครัวเดียวกับ Film Rattapoom หรือว่า FilmFamily นั่นเองนะฮะตุ๊กครับคุณตุ๊กนี่รุ่นไหนครับรุ่นเป็นเป็น FilmFamily รุ่นไหนเพราะเขามีหลายรุ่นกันมากเลย ต้องเรียกว่าเป็นเป็นเป็นรุ่นไหนครับ
อืม น่าจะเป็นรุ่นสองนะคะ
รุ่นสองตุ๊กนี่มีตำแหน่งติดมาด้วยนะครับไม่ใช่เป็นแฟนคลับธรรมดานิดนึงครับให้ฟังนิดนึงปีที่แล้วเนี่ยเขามีจัด meeting ใช่ไหม
ใช่ค่ะปีที่แล้ว
และเขามี มีการประกวดมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ในการ meeting ครั้งนี้กิจกรรมอันแรกเลยนะคะ คือตัวนี้เป็นรางวัลที่ได้มา
ครับ
เขามีการแบ่งทีม
แบ่งทีม
ใช่ค่ะสิบกว่าคนนะคะ
แปดสิบคนแบ่งเป็นกี่ทีมกี่สีประมาณ
ใช่ค่ะ ห้าสีใช่ค่ะ
อ่าห้าสี
ซึ่ง ซึ่งทีทีมที่ดิฉันอยู่ก็คือทีมสีเขียว
สีเขียว
ก็แบ่ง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 ทีมกันเล่นเกม
แบ่งอีก เล่นเกม
แล้วทีนี้ทีมทีมทีมฉันเนี่ยมีแต่มีแต่ผู้สูงวัยทั้งนั้นนะคะ
อ่า
แต่มีคุณแม่คนหนึ่งแบบประทับใจมากเขาเขาเล่นเกมทุกอย่างแม้กระทั่งโหนสลิงค่ะ ซึ่งทีมของเราทีมสีเขียวเนี่ย
ครับ
เล่นเกมทุกเกมและในในทุกเกมติดหนึ่งในสอง
ไงต่อครับ
ก็เลยได้รางวัลนี้มา ทีมชนะเลิศในการเล่นเกม
รางวัลนี้ อ่า
กีฬามหาสนุกค่ะ ได้รางวัลห้าพันบาท
ได้รางวัลห้าพันบาท
สวัสดีครับ ผม Film นะครับ รู้สึกยังไงกับ FilmFamily สิ่งแรกที่ผมรู้สึกนะครับ คือผมรู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็เราเป็นครอบครัวเดียวกัน อยู่ด้วยกันมานานมากนะครับ แล้วเขาก็ดูแล Film ดีมาก เป็น เหมือนเพื่อน เหมือนญาติ เหมือน เอ่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เหมือนเพื่อนที่รู้ใจ ในยามทุกข์สุขนะครับ ยามที่เราต้องการใครสักคน ผมมองไปเนี่ยก็จะเจอแต่ FilmFamily เสมอครับ
อยากให้คิดว่าถ้าพี่สุขเราก็สุขมากกว่า ถ้าพี่เศร้าเราก็เศร้ามากกว่า
ไม่มีคำที่ลึกซึ้งคำใดๆแค่มีให้เท่าที่ฉันพอจะมี มีแค่รักจริงๆแค่นี้จริงๆที่มีให้เธอได้ทุกวัน
อยากจะให้พี่อะเข้มแข็ง เพราะแบบยังไงอะอยากให้พี่รู้ไว้ถึงใครจะไม่รักพี่อะก็มี เอฟ เอฟ นี่แหละที่รักพี่และเป็นกำลังใจให้พี่คอยเป็น backup ให้พี่เสมอ สุดปลายอุโมงค์มันต้องมีแสงสว่าง
พี่ Film ไม่เคยทิ้งพวกเราเลย เขาก็แต่งเพลงให้เราฟังตลอดเวลา
ก็อยากบอกว่าจะเป็นกำลังใจให้ Film เสมออะค่ะอยากรัก Film เหมือนเดิม แล้วก็อยากเห็น Film กลับมาร้องเพลงให้พวกเราฟังเร็วๆ อยากดูคอนเสิร์ต Film อะค่ะ ไม่มีคำที่ลึกซึ้งคำใดๆแค่มีให้เท่าที่ฉันพอจะมี มีแค่รักจริงๆแค่นี้จริงๆที่มีให้เธอได้ทุกวัน มีวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีเธอ จากวันนี้ขอให้เธอรับจากฉัน ไม่มากเท่าไรแต่ขอยืนยัน ให้หมดใจเลยแล้วกัน คือฉันรักเธอ
ไม่มีคำที่ลึกซึ้งคำใดๆแค่มีให้เท่าที่ฉันพอจะมี
ผมคงไม่อยากทำให้คนที่รักผมทุกคนเสียใจอีกแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับโอกาสสำหรับความรักที่ให้ฟิล์มมาตลอด ขอบคุณมากที่รักกันนะครับ
เอาละครับ กลับมาอยู่กับ FilmFamily ต่อนะครับ ตอนนี้ถึงตาของพี่ปุ้ยดีกว่าอ่าถามคุณปุ้ยดีกว่า คุณปุ้ยครับ ของสะสมของคุณปุ้ยเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กของคุณฟิล์ม
เล่มแรก
Rattapoom เล่มแรก เล่มแรกหมายความว่า
เป็นเล่มแรกที่ฟิล์มเขียน
เป็นเล่มแรกที่ฟิล์มเขียน
เรารู้สึกว่าการที่จะเล่าเรื่องเล่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็ยากนะ
ครับผม
การที่จะเขียนหนังสือออกมาสักเล่มหนึ่ง
หลังจากที่เราอ่านไปของฟิล์ม Rattapoom กับ Say Hi by Film เราคิดว่าเราได้อะไรจากจากหนังสือ Pocket Book ที่เรา รู้สึกว่า ได้รับครับ
อ๋อ มันก็เหมือนกับเราได้อ่านชีวิตคนคนหนึ่งที่เขา
ครับ
ไต่เต้ามาจาก ที่ไม่มีอะไรเลย
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเออความพยายามของคนคนหนึ่ง
ครับ
มันสามารถดันตัวเองให้ขึ้นมาเป็นที่รู้จักของทุกคนได้
ถ้าคุณฟิล์ม ชมอยู่หรือว่าอยากจะบอกอะไรกับฟิล์ม Rattapoom ที่เป็นฟิล์มของเราครับ
ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็อยู่ข้างฟิล์มเสมอ
ครับ
เคยคิดไหมว่าจะมีคนรักฟิล์มเยอะขนาดนี้นะครับไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ย ถือว่าตัวเองโชคดีมากนะครับแล้วก็มาไกลเกินกว่าฝันมากเพราะว่าในชีวิตคิดแค่ อยากเดินผ่านกล้องไปกล้องมาผมว่าก็น่าจะมีความสุขแล้วแต่ณวันนี้เนี่ยมันมีความสุขมากกว่าสิ่งที่ตัวเองฝันไว้เยอะมาก นอกจากได้มาทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วเนี่ย ยังได้มีแฟนๆที่เป็นครอบครัวเดียวกัน ที่ผมเรียกว่าเขา FilmFamily มาอยู่กับผมนะครับบางทีมาเฝ้าผมเป็นวันเลย แล้วก็ ยามที่ผมมีความทุกข์หรือเสียใจเนี่ย ก็จะเจอคนพวกนี้ คอยปลอบผม ร้องไห้ไปกับผม ก้าวผ่านสถานการณ์ต่างๆไปด้วยกัน แล้วก็ กลับมามีเสียงหัวเราะด้วยกันใหม่ เพราะคนพวกนี้แหละครับ